น้องเดียวเกิดมาก็ปกติดี หลังจากนั้นเกิดอาการชัก ทำให้ขาดออกซิเจน กลายเป็นเด็กพิการพูดไม่ได้ แขนขาอ่อนแรง ตลอดระยะเวลา 7 ปี แลผู้เป็นแม่ต้องทนเฝ้าดูลูกที่พิการ ซ้ำร้ายตัวเองยังเป็นโรคโพแทสเซียมในเม็ดเลือดต่ำ ทำให้บ่อยครั้งมีอาการวูบและเป็นลมอยู่เสมอ
เมื่อก่อนก็ดีใจถ้ามีลูกชาย2 คน ยังไงก็จะช่วย เรี่ยวแรงพ่อแม่ทำมาหากิน แต่ตอนนี้หมดหวังแล้วจ้ะ ลูกเพื่อนบ้านเนี่ยเขามาเล่นด้วย ลูกตัวเองนะร้องอยากจะไปกับเขา ก็นึกน้อยใจอยู่เหมือนกัน บอกให้เดินได้ก่อนลูกถึงค่อยไป ถ้าปล่อยแกไปแกก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดีนะ ลูกเพื่อนบ้านเขาได้เดินได้หมด เขาไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
ทุกวันนี้อาศัยเขียงนาที่ดินของญาติอยู่ เพราะฐานะทางบ้านยากจน ยามฝนฟ้าคะนองหนัก บ้านที่อาศัยอยู่ไม่ได้ ต้องไปขออาศัยเพื่อนบ้านอยู่ ส่วนเสาหลักอาศัยรับจ้างทั่วไป หาเช้ากินค่ำ รายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย
คือถ้าเราต้องมีลูกเนี่ยเราก็อยากมีลูกที่ครบ32ประการเหมือนกับคนอื่น นะคะ เพราะว่าหนึ่ง เราก็อยากให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ คือสามารถที่ดูแลตัวเองได้ นะคะ เพราะว่า อย่างถ้าเกิดว่าเขาเกิดมาแล้วเขาต้องพิการ มันก็จะเป็นปมด้อยของเขาเอง
ความหวังของแม่แล อยากมีบ้านเป็นของตนเอง และความปรารถนาที่สุดในชีวิต อยากให้น้องเดียวสามารถเดินได้เหมือนเด็กคนอื่นๆ ได้วิ่งเล่นไปเรียนหนังสือ เท่านี้แม่แลก็สุขใจแล้ว บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมบริจาค 5,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค 2,500 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับแม่แล และน้องเดียวต่อไป